ว้าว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 
I'll see what else I can find. Looks like we found where your old friend slept.
โอเคฮะ
Shock jockey and get the hell out of here.
Shock Jockey มันคืออยู่ที่ไหนอะ เฮ้ยทำไมเขาระบายเหมือนกับโจ๊กเกอร์เลยนี่ตายสิอู้นั่น ว้าว ฮูรา ใจเย็นน้องสาวใจเย็นน้องสาว Thank you ขอบใจโอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้ยโอ้ย ฮัลโหล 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 โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิ่งกันเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งกันเข้าไปวิ่งเข้าไป โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ อยู่ไหนกันไหน มันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงฮัลโหลไม่โดนเว้ยเศร้าจัง ฮัลโหลฮัลโหล ดับไปซะน้องสาว เอาอะไร เอาหวัดดีเพื่อน เอาหวัดดีเพื่อน โอ้ยจะยิงฉันจะยิงฉันฉันเจ็บแล้วฉันเจ็บแล้ว หวัดดีเพื่อนเอาไม่ตายอีก fucking What are you don't die โอเคเขาตายแล้วนะฮะ โอเคอ๋อโทษทีโทษที ลุกขึ้นมาดิ นั่นไงน้องสาวตายซะ Thank you Thank you ปิดเพลงบ้านี้ได้ไหมหนวกหู ไม่เอาปืนนี่หรอ โอเคครับโอเคเลือดเต็มแล้ว เดี๋ยวนั้นนั่นอะไรนั่นหนังสั้นนั่นหนังสั้นนั่นหนังสั้น ดูสิ Who needs the power company That you like need a joy ใช่เลย The thing Shock Jockey yeah มันคืออะไรอ่ะ ว้าวพลังงานแต้ง the thing เย้หนังเยี่ยมมากเพื่อนขอบใจ โอเคเราเข้าไปในนี้กันดีกว่า แน่นอนเพื่อน โอเคผม ค่อนข้างเหนื่อยแฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hall of Hero ของแท้นะตอนนี้เราจะมาหาพลังงานกันนะ Vigor Combo Hit a Murder Crow Wish Devil Kiss to Create อะไรสักอย่าง Possession Equip Hold and Release Right Mouse at Leave Possession Trap โอเค เฮ้ยผมหายใจไม่ออกจัง แล้วทำไมโหลดช้าจังเนี่ย ฉันจะเข้าไปแล้วนะ โอเค เฮ้ย Elizabeth ทำอะไรน่ะ ว้าว เธอเก็บตะเกียงให้ด้วย
Man who takes a stand for God and sweetest fatherland. But here's the place where we revere the heroes of our city dear.
จ้ะ โอเคจ้ะ เฮ้ย Elizabeth เธอมีตะเกียงด้วยดีใจจัง ไปทำหน้าที่นะเพราะแต่ใครมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ยให้ตายสิโอ้ ดมหน่อยโอเค เฮ้ย ผมมีตังค์ไม่พอ ทำไมทุกคนตายกันหมดอ่ะ อย่างนี้ผมจะได้ยังไงเนี่ยให้ตายสิ ฮะ ทุกคนตายกันหมดเลยให้ตายสิว้าว ใครพูด Elizabeth เธอเงียบๆนะ
They'll call us assassins. Our work is done. Cornelius Slate, the swift left hook of the Vox Populi. We'll be trading Comstock's life for a new one.
โอเค ฮัลโหล
Be it. The Fitzroy woman and I are comrades in necessity. I doubt all the men who reddened Caesar's toga would still be seen breaking bread together in peacetime. With Comstock gone,
โอ้โอ มืดจังไม่อยาก เข้าไปเลยให้ตายสิ
my men's past deeds will be sacred, and they will claim the spoils to them.
Our prophet, Father Comstock, commander of the 7th Cavalry.
That man did not lead the 7th. Hell, I don't even remember the guy.
Corporal DeWitt proved his worth on the field that day.
Well, I'll be.
Wow.
Slate? Is that you?
Yeah, is that you?
You've always been different,
สคือใครอ่ะ
haven't you, Booker?
You crave no glory.
Look, I see you're caught up in some kind of jam here. If you could see fit to let us through to where they keep the shock jockey, then we'll...
เออ
That tin soldier, Comstock, wants my boys dead. We won't die at his hands.
โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน แต่ต้องใจเย็นนะ
All my men have left is a choice. Die at the hands of a tin soldier
เฮ้ยฉัน เป็น
or a real one.
โอเค โอ้ยไอ้บ้าโอ้ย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 พวกบ้า เอ้ยตายดิเลิกทำตัวบ้าๆเลยไหมเข้าใจไหมฮะ โอ้ย บ้าเอ้ย โอ้วันนี้เพื่อนนายตายซะ เดี๋ยวขอกินก่อน
You see, you're a killer, Booker. Like it or not.
Just give us the shock jockey.
ใช่เพื่อนเงียบๆไปหน่อย โอ้ในอะไร
If you want the vigor, Booker, you will give my men a soldier's death. They wait for you in Wounded Knee and Peking.
ประตูบ้านนี้ล็อกเศร้าจัง ไฟช็อคจ็อกกี้โอเคสุดท้ายนายก็เปิดประตูให้ฉันใช่ไหมแต่ฉันยังไม่เข้าไปนะฉันขอไปเก็บของก่อนนะใจเย็นนะเพื่อนฝูง โอเคในนี้มีอะไรให้เก็บมั่ง โอ้เดี๋ยวนั่นอะไรนะ ม้า อู้เยี่ยมผมเป็นม้า โอเคเปิด โอเคผมจะเอาปืน shotgun กับอันนี้แหละผมชอบเอ้ยเดี๋ยว ผมชอบปืนนี้มากกว่าเอ้ยไม่ใช่ว้า เอานี้ออกไปเอานี้มาโอเคผมชอบปืนสั้นเยี่ยม ฮัลโหลขอบใจมากจ้า อู้ผมชอบอันนี้ เอาเลยเราต้องอัปเกรดตัวเองนะด้วยยานะ
Feel better already.
โอเค Elizabeth ตามมาลูก เธอต้องเป็นแสงไฟให้ฉันนะ Elizabeth เธอต้องช่วยฉันนะเธอต้องช่วยฉันนะโอเคปะ
I'll try to keep you stocked with both bandages and ammo, but the right materials aren't always at hand.
เธอต้องช่วยฉันแล้วกัน นี่มันการสังหารหมู่อะไรเนี่ยพวกนี้มันทำอะไรผิดฮะ นายไปฆ่าเขาทำไมฮะให้ตายสิ โว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฉันยิงนายแน่เฮ้ยเจ้าผีน้อย นี่มันบ้านผีสิงเหรอ
It's the Boxer Rebellion.
What happened there?
In Peking, it was my hand that put the city to the torch. Of course, that's not how Comstock tells it.
เฮ้ยมาดินั่นอินเดียแดง
The Tin Soldier has taken credit for the deeds of the real ones.
ฉันไปทางไหนดีเนี่ย
Companion Young Lee,
อันนี้ก็เป็นอินเดียแดงอันนั้นก็เป็นผีกองกอยเราไปทางไหนดีฮะ
he wrapped himself in glory on December 29,
เพื่อนๆคิดว่าเราไปทางไหนดีฮะ
1890.
เราให้เราเลือกตัดสินใจได้นะ
What does he mean?
คุณชอบไปทางผีหรือว่าทางคนนะ
You don't even know.
อ่ะผมไปทางนี้แล้วกัน ผมชอบผีกองกอยนะ มันน่าหลอนๆดีเฮ้ยเปิดประตูซิฉันมาแล้ว Oh what the heck ตัดหลกและฉันยิงทิ้งเลยตายสิ โอ้นั่นอะไรน่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้พวกนี้ราคิดจริงๆเลยให้ตายสิ Employee only วู้ มีอะไรเก็บมั่งโอ้เยี่ยม New boot Killing an enemy from the skyline give you 50% of brief influence โอเคฉันขอแล้วกันนะฮะ เอ๊ะได้ achievement อะไรด้วย ไม่ใช่ทางนี้เหรอ No ไม่ใช่ทางนี้อ่ะเสียใจ โอเคไปอีกทางก็ได้ โอ้ what the heck
What are you doing?
ไม่รู้เหรอฮะ ฉันจะไม่รู้ทำอะไรทำฮะฉันไม่รู้ไหมตายฉันตัดคอแกเลยตายสิ ให้ตายสิห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย อู้ ห้องนี้อะไรเนี่ย ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ยนี่มันทางเดิมปะ อ๋อนี่มันทางเดิมนะโทษที ต้องไปทางนี้ใช่ปะ โอเค โอเคฮะเราจะเข้าไปทางนี้นะ มีงานงิ้วหรือไงฮะ
'Twas yellow skin and slanted eyes that did betray us with their lies
ฉันไม่ชอบโอ้นี่มีการปักหัว เสียประจานด้วยแล้วเนี่ย
until they crossed the righteous path
ว้า ว
of our prophet spoke.
ใครจัดทำนี่สวยจังผมชอบจัง
Oh, I read about this. Comstock led the Colombian troops to Peking and...
Comstock wasn't there!
ใจเย็นสิลูก
The Boxers took my eye and 30 of my friends! Is there even a stone to mark that sacrifice?
อ้าวนี่มันแผ่นภาพปลอมนี่หว่า What the heck are you doing? What the heck are you doing? ฉันจะโอ้นายคอหักเลยน่าเศร้าจัง
Oh my God!
Yeah, oh my god จะพูดตรงโอ้ได้ระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ตายสิ What the heck are you นี่คือตัวอะไรเนี่ย ให้ตายนี่มันคือตัวบ้าอะไรเนี่ยไอ้บ้านี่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  ขึ้นไปใหม่เฮ้ย ฉันรู้จักนี่ดินายต้องโดนดินายต้องโดนดินายปากเป็นจุยแล้วนั่นไง โอเคหมดยังฮัลโหล จับเป่าหน่อยโอ้ย โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นไอตัวบ้านนั่นอยู่ไหน
Oh my god.
ฉันรู้แล้วเธอรู้แล้ว
You see, young miss? You see the man that Comstock wishes he was? A real soldier.
I don't want to do this, Slade. Just give me what I need.
I will, after you do the same for me. Come and look for me amongst the ghost dancers.
What are the ghost dancers?
The Ghost จะ
Wounded Knee. He means us to head to the other display.
โอเค
Can you hear Comstock's tin soldiers coming to silence us? But we are the true patriots. The history that does not fit in their books.
คือเราต้องไปเอาสู้กับมันหรือว่าเราต้องไปเจรจากับมันกันแน่ผมเริ่มจะงงแล้วให้ตายสิ ไม่ใช่ทางนี้ใช่ปะ เราต้องกลับไปทางเดิมเหรอเนี่ยโอ้ยตายสิ โอเคฉันกลับไปทางเดิมก็ได้โอ้นั่นอะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ Elizabeth เธอต้องเงียบๆนะ Elizabeth เธอต้องเงียบๆนะ ต้องเงียบๆนะ Elizabeth เธอต้องเงียบๆนะโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเพื่อน ฉันจะย่องไป ฉันจะย่องไปอย่างนี้นะ แย่งไงน้องสาวปั่นเลยดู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 ฮัลโหล เจ๊ไม่ได้น้องสาว โอเคเพื่อนฝูงโอ้ยอย่าทิ่มฉันได้ไหมปั่นหัวเลย สวัสดีเพื่อนเอานายยังไม่ตายเหรอนายทำไมนายไม่ตายเนี่ยฮะ ทำไมนายไม่ตายเนี่ยฮะให้ตายสินายควรจะตายสิตามหลักบัญชาการแล้วนายควรจะตายก่อนเพื่อนเลยไม่ใช่เหรอ นี่เราต้องไปทางอินเดียแดงเหรอเนี่ยโอเคไปก็ไปครับ โอ้ โอ้ใจเย็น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  Elizabeth เธอไม่ต้องกลัวนะเธอตามมาสิ Elizabeth เธอต้องตามมาแล้ว โอ้ เฮ้ย เธอใจเย็นๆสิลูกเธอจะวิ่งทำไมเนี่ยโอ้ โห เฮ้ย สวัสดีน้องสาว ชอบปั่นคอป่ะ นั้นตายแล้วเหรอ เธอกลัวอะไรฮะ อันนี้แบบจะต้องใจเย็น <gasps> ของฟรี New Hat Increase Tolerance and Braking Control on Skyline Jason Chumili ไม่เอาฮะผมไม่ชอบ นี่อะไรอ่ะ <gasps> RPG ว้าวเจ๋งไปเลย ลองหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ได้มันลองใช้กันหน่อยแล้วกันฮะกับ RPG นะฮะ นี่มันอะไรเนี่ยมีงานเลี้ยงเหรอ สวัสดีเพื่อน
With hue and cry, with hatchet red,
ฉันไม่ฟังนายพูดหรอกนะฉันแค่กดเล่นเฉย
they danced amongst our
You were there. At Wounded Knee. I can see it in your face.
ๆฉันรู้นะ
Tell her, Booker. Tell her how we strode that battlefield like the heroes of Sparta.
ที่โรสปาร์ตาเหรอไม่ใช่
Does Comstock? Here's the soldier I spoke of!
What the heck โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอย่าพึ่งกัน จะทำให้ฉันหนุกดีได้ไหมฮะอย่าทำให้ฉันหนุกดีได้ไหมฮะ
You true!
เฮ้ยลาวา ลาวา ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนฉันมี RPG พ่อสวัสดี นั่นไงสวยงามน้องสาว สวัสดี Elizabeth เธอได้ยิน RPG ของฉันไหม โอ้นั่นอะไรอะไรเพื่อนอะไร อะไรฉันชอบปั่นสมองคนนะ อย่าสกรีมลูก เฮ้ยวันนี้เอา RPG ไปกินไหมลูก thank you ขอบใจ Elizabeth ขอบใจมาก เอา RPG ไปกินลูก โอ้บอดีโอ้ไงโดน RPG เป็นไงมั่งชอบละเซ่ ฮัลโหลโอ้อย่าทำอะไร Elizabeth ของฉันนะ นายยิงอะไรนะฮะ อะไรของนายอะไรของนาย ติดไฟไปเลย ฮะ อะไร นกกานกกาเหรอ สวัสดีนกกาเอา RPG อัดเป็นไงน้องสาว
Booker, you let them die like men.
นก
I didn't ask for this. I have no quarrel with these men.
Heroes never ask.
I never claimed to be no hero.
And what are you? If you take away all the parts of Booker DeWitt you tried to erase, what's left?
I am Superman. ฉันไม่รู้ อะนะ
Come back to the Rotunda. It's almost over.
โอเคโอเคนายเล่นเกมบ้าเนี่ย ฉันอยากจะไปแล้วเข้าใจป่ะ
What did Slate mean?
โอเคไปทางนี้เห รอ
What did you try to erase?
Now that you're up yours, you might realize cages have their advantages.
A choice is better than none, Mr. DeWitt.
จ้ะขอบใจ มากจ้ะ
No matter what the outcome.
Yeah. If you woke up one day and realized you didn't like what you chose.
มาเร็ว Elizabeth เธอต้องรีบมา เฮ้ยรูปนี้ดูสิเธอคิดยังไงรูปปั้นเนี่ยฮะ Elizabeth เธอรู้สึกยังไงบ้างอะรูปนี้สวยมากไหม เธอไม่ชอบเหรอ มันเธอจะทำไรนะ เราจะไปทางไหนเนี่ย อ๋อทางนี้แล้วโอเคครับไปกันเถอะไปกันต่อนะฮะ เซฟก่อนนะจ๊ะ ไปกันเลย ฮัลโหล มันช่างเงียบแปลกๆฮะ เอาว่าไงทางไหนต่อ
I've got what you need, Booker.
โอเค
You will find me past the First Lady's memorial.
โอเค ทางนี้แหละฉันว่าตรงไปใช่ปะ โอ้สวัสดีเพื่อน อ้าวโอ้สวัสดี นายตายเหรอโอ้สวัสดีเพื่อน
You've seen what Comstock has done to my history.
ผมชอบปืนนี้จัง <laughs> แรงจริงๆ
Now see how he's rewritten his own.
เฮ้ย นี่ผู้หญิงคนนี้อีกแล้วนี่คือใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ ว้าว นี่มันสวยจริง Elizabeth เธอชอบไหม ฉันชอบนะที่นี่สวยดี
The seed of the prophet lay in the womb of Our Lady but for a single week.
เย่
Comstock had a child.
ใช่เธอมีลูกเด็กแล้ว เนี่ย
My books never mentioned anything about a child.
Yeah
That's quite an omission.
เขาเป็นโฮมันครูส นะ
Can't imagine that was by accident.
ไม่ใช่ ฮัลโหล นี่ อะไรเนี่ย
The child took ill, and Our Lady prayed for the prophet's heir day and night.
ฮัล โหล
That's my tower.
อ้าวนั่น tower ของเธอนี่
While Daisy Fitzroy has murdered my beloved, she shall not have the child. She shall not come betwixt her and prophecy.
โอเค
The seed of the prophet shall sit the throne and drown in flame the mountains of man.
Am I?
You're Comstock's daughter.
เธอเป็น ลูกสาวของคอมส
No, I can't be.
ต็อกเหรอ
I can't!
He wants you to follow in his footsteps.
Well, I want a puppy, but that doesn't mean I'm gonna get one.
เธอต้องการแค่ลูกไม้เหรอเนี่ย โอเค เธอไม่รู้ตอนตัวเลยเธอเป็นลูกสาวของเขาน่ะ อะไรเนี่ย เปิดสิ
Need some help with this.
เธออารมณ์ไม่ดีเหรอ แหมเธอก็เป็นแค่ลูกสาวนะ เธออารมณ์ดีหน่อยสิ ว้าว The murder of the Our Lady The material murder of the dear Comstock by the Arch Daisy โอ้นี่อะไรเนี่ย มีเงินด้วย จะสวยนะ เดี๋ยว Elizabeth เธออย่าเพิ่งไป เพล็อก Lady Comstock
To those who loved me, I was the most generous of souls. There was no pain I would deny them, no betrayal I would not gladly give. And when I had scorched the hearts of all who loved me, the prophet said, There is nothing you can do for which I will not forgive you. For God has granted me sight, and through his eyes,
Vengeance of the Prophets ที่ นี่คือ
even you are loved.
อ้าว โอเคทานหมดแล้ว โอ้นั่นลาวา The floor is lava. Is floor is the lava. โอเค แล้วตัวนี้อะไรโอ้นี่มันอะไรเนี่ย The Country Yard นะฮะ
I can get through these bars, but you're too broad.
ใช่ฉันอ้วนไปโทษที ฉันจะทำไง
Let me scout ahead, see if there's some way to move forward.
จ้ะ เธอไปมา เธอระวังตัวด้วยนะ ทำหน้าที่เร็ว Elizabeth What the ฮะ ฮะ?